แมทธิวมี 93 โอ้โห 55 มี 93 ตอง 8 7 9 27 ตีน้อยมี 76 ที่ 4 F มี 74 3 อเล็กมี 72 62 มี 70 ไปดูกัน มอบรางวัลเสร็จแล้วส่งใบคืนได้เหี่ยวนะห้ามหายนะเอาไปดูกันว่าที่แชมป์จะหมายเลข55แหม <laughs> สุดตีเลยพี่จ๋ามาหรือยังกันเล่ามาหรือยังกันเล่าไม่ใช่ด้วยบอสซ่าพลิกโผขึ้นนำเลยเอาแล้วแชมป์ไปปี5ดับบอสซ่ายังเอาอยู่ครับ แมทธิวตอนนี้ตกหล่นไปอยู่ที่3เอาแล้วรุ่นต่อไป MX2 VIP 35 ปีเก็บคะแนนชิงแชมป์เอารถเข้า VIP 35ลายมอโตเก็บคะแนนชิงแชมป์มารถเข้าไอ้ไฝ มึงล้มตูดขาดเลยเหรอไอ้งามไส้ โอ้โหรถเล็กๆเป็นไงหมดปอกเลยผู้นำตอนนี้ใครกันล่ะ118ครับเตตัสนะตลาดเทพกิติปกุลขึ้นก่อนบอสซ่าที่2ครับที่3แมทธิวที่4ตีน้อยโอ้โหที่5ลูกัสครับโอ้ที่6พันโทเอาแล้วที่7อเล็กเอาโอ้ยโอ้ยมากันเยอะมี F46 ด้วย เฮ้ย911 SK ตัวใหญ่ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เร็วเลยแหกกระแทงเลยเกมเปลี่ยนเลยเกมพลิกเกมเปลี่ยนเลยเอาแล้วแมทธิวล้มกับบอสซ่าบอสซ่าขี่ประคับประคองไปเอาแต้มก่อนยังไงก็ยังติด1 ใน 5ครับปลายปีครับโอ้โหตอนนี้ผู้นำเปลี่ยนแล้วแหกกระแชงแล้ว เฮ้ยใครมาวะเนี่ยเฮ้ย ใครเนี่ยเตตัสธราเทพเจ็ดเคหลานชายกำนันเขียวครับกำนันคนดังจากชลบุรีขึ้นนำยาวเลยอีกทีนี้ ที่2ตีน้อยครับโอ้ทำได้ดีครับที่3ก็ยังเป็น แมทธิวฮะอันดับที่3ครับที่4ลูกัสครับโอ้ที่5พันโทเอาแล้วที่6 F74 แล้วก็ที่7บอสซ่า ถ้าบอกว่าแข่งงานวัดทำไมเท่าไรเราเสียลื่นหมอก็ชิงแชมป์ปุ๊บดูแต่ละคนเนอะ5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบเอาเป็นว่ากติกาคุมไว้ว่าห้ามเกิน9 ขวบก็ดูขี่กันเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปเจอ65 85เสียวกว่านี้แน่นอน ตายให้รางวัลลูกชายไปยังอะตายวันนี้เข้าที่5เลยนะเพราะในเกตสตาร์ทรถผ่านธงมี5 คันโอ้ขอโทษ สี่รอบสนามเท่านั้นครับมาผู้นำเตตัสเอาละผู้ปกครองเตรียมตัวเดี๋ยว พี่โพด เดี๋ยวพอเด็กมาพี่โพดให้มาริมนี้เพราะถ้าไปนู่นมันอ้อมไกลกว่าเด็กจะมาถึงเดี๋ยวเด็กออกพี่โพดบอกให้มาเนี่ยหัวเกตแล้วมาหาลุงเหี่ยวเลย แม่กูไม่ค่อยปลื้มไอ้เจ๋งธัญญาเท่าไหร่ เป็นไงอากาศมันหนาวไงไอ้เจ๋งเครื่องไม่ร้อนไง เงาน้ำต้มสักแก้วหนึ่งไหมล่ะ <laughs> นายเอ๋พบนะจ้อนด้วย แต่ลักษณะนี้ถึงแม้ว่าแมทธิวจะติดอยู่ที่3แต่ก็ยังอยู่ในแชมป์ประจำปีครับเพราะว่าตุนแต้มไว้เยอะเลยช่วง5สนามที่ผ่านมานะครับอันดับที่จะเปลี่ยนมันก็น่าจะเป็นอันดับที่2 3 4 5นี่แหละน่าจะโอ้โหเล่นท่าเย็ดเท่ ไอ้ตั๊ดนี่เรียนอยู่ป.3 เท่านั้นเองครับโดดเนินมีเล่นท่ากันด้วยโอ้ย เรียบร้อย มาเลยเดี๋ยวให้เด็กบนมาทางนี้โอ้ ชุติพงศ์ โอ้ใครอะ โอ้ไอเคกูล้มลุกคลุกคลาน เฮ้ยตอนซ้อมก็ดีนี่หว่าเอเคเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อคืนนอนดึกเปล่าเอเค เรียบร้อยผ่านตรงไป7คัน เดี๋ยวรับรางวัลกันที่เลี้ยงก็เชียร์กันเนี่ยคอหอยจะแตกอยู่แล้วนะ